อัจฉราพร ชัชชุอร 2 ดาว ตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อัปเดตชีวิตล่าสุดหลังออกจาก safe zone ไปโลดแล่นในลูกยางลีกตุรกี หลังจากตุรกีต้องเผชิญกับเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ความรุนแรงขนาด 7.8 พร้อมเกิดอาฟเตอร์ช็อคแบบจัดหนักตามมาอีกหลายครั้ง ทำให้สหพันธ์วอลเลย์บอลตุรกีออกแถลงการเลื่อนกิจกรรมระดับชาติและนานาชาติทั้งหมดรวมทั้งกิจกรรมของสโมสรระหว่างประเทศออกไป จนกว่าจะมีประกาศให้ทราบต่อไปล่าสุดทีมซาริเยต้นสังกัดของเพียวอัจฉราพร คงยศและบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี2ดาวตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้กลับมาซ้อมเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่มีกำหนดว่าจะกลับมาแข่งขันวันไหน ทั้งนี้อัจฉราพรและชัชชุอรได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับต้องพัฒนีเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่และสิ่งที่ได้หลังจากออกจาก safe zone มาหาประสบการณ์ที่ตุรกีชัชชุอรกล่าวว่า อยู่ที่นี่ก็สบายดีนะครับปลอดภัยดีทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงก็ขอบคุณนะมากๆที่ถามไถ่ขอบคุณค่ะการมาอยู่ที่นี่ตุรกี ทำให้เราพัฒนาขึ้นมากค่ะคือเราออกมาจาก safe zone ทุกวันที่เราซ้อมเราก็ซ้อมกับคนตัวสูงตัวใหญ่ ซึ่งแบบคือมันยากในทุกลูกบอลอยู่แล้วค่ะการฝึกซ้อมตามโปรแกรมก็ยากค่ะเหมือนเรามี challenge ตัวเองในทุกวัน ต้องขอขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้พวกเราก็คอยดูข่าวของพวกเราตลอดเวลาเดี๋ยวเจอกันในนามทีมชาติเร็วๆนี้ค่ะ ด้านอัจฉราพรเปิดเผยว่าอยู่ที่นี่ของกินทางทีม เขาจะมีข้าวให้กินค่ะแต่ว่าด้วยความที่เป็นอาหารตุรกีมันอาจจะแบบเบื่อบ้างเอียนบ้างส่วนมาก ก็จะทำอาหารไทยกินกันเองมันง่ายค่ะ ก็มีความสุขกันดีค่ะการมาอยู่ที่นี่ตุรกี มันทำให้เราก้าวข้ามขีดความจำกัดของเราให้เราพัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นในทุกๆวันในทุก skill ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของเราสองคนค่ะเวลาว่าง ก็จะนอนอยู่ห้องซะส่วนใหญ่ ก็มีแบบออกไปข้างนอกกันบ้างไปเดินห้างบ้างส่วนออกต่างจังหวัดนี่คือน้อยเลยค่ะ อีกไม่กี่เดือนเราก็จะกลับแล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจ และคอยติดตามผลงานพวกเรา และทีมชาติไทยทั้งผู้หญิง และผู้ชายช่วยส่งกำลังใจมาให้เยอะๆ ก็อยากให้ทุกคนคอยเชียร์และให้กำลังใจกันเยอะๆค่ะขอบคุณค่ะ